พ่อบ้านเข้าครัวมาแล้วจ้า เมนูวันนี้จะคล้ายๆกับไก่ใต้น้ำนะทุกคน เคยทานกันหรือเปล่า พ่อพี่เลจะใช้โครงไก่ในการทำ เครื่องก็จะเยอะๆหน่อย บอกเลยว่ารสชาติแซ่บมาก ถึงพริกถึงขิงเด้อ แม่ว่าโครงไก่อร่อยกว่าเนื้อล้วนๆอีกนะ มันได้แทะ หลังจากคลุกเคล้าเครื่องแล้วก็เติมน้ำลงไป ต้มไปจนเดือดแล้วก็ช้อนฟองออกนะทุกคน จะมีทั้งฟองแล้วก็จะเป็นมันที่มันออกมาจากไก่นะ ต้องช้อนออกนะ จะต้มจนน้ำลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เราถึงจะมาปรุงรส เครื่องปรุงก็จะมีซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็เหยาะน้ำปลา เติมรสดีลงไป เห็นไหม น้ำจะเริ่มลด หลังจากนั้นจะใส่ด้วยใบมะกรูดเพิ่มความหอม ตบท้ายด้วยใบกะเพรา พอใส่ใบกะเพราลงไป พ่อก็จะปิดไฟ เสร็จแล้วทุกคน น่าทานมาก กลิ่นนี่หอม และก็ได้เวลาทานข้าวของแม่แล้วนะ มาทุกคนทานข้าวด้วยกัน แม่ขอใช้มือนะ มันถึงจะอร่อย เพราะมันต้องแทะด้วย เนื้อนี่เปื่อยสุดๆ อร่อยจนต้องบอกต่อ เมนูนี้แม่ว่าทำไม่ยากนะ ใครสนใจอยากแซ่บสามารถทำตามได้เลยนะ แม่นี่แทะไก่แบบเมามันมาก ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม ช่วงกลางคืนอาจจะเป็นช่วงที่ทานข้าวอร่อยที่สุดเลย และทานข้าวได้เยอะด้วยนะ ช่วงเช้าอาจจะต้องทานแบบรีบๆ ส่วนกลางวันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แทบจะไม่ได้ทานข้าวเลย แม่เลยมาหนักช่วงเย็นเป็นพิเศษ <laughs> งั้นแม่ขอตัวทานข้าวก่อนนะ บาย